ยานเกราะล้อยาง BMC Kirpi คือหนึ่งในสุดยอดผลงานแห่งเทคโนโลยีทางทหาร จากประเทศตุรกี ที่ได้รับการออกแบบเพื่อปกป้องชีวิตของทหาร ในสนามรบยุคใหม่รถคันนี้ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ภายนอกที่แข็งแกร่งเท่านั้นแต่ยังเต็มไปด้วยระบบป้องกันการสื่อสาร และสมรรถนะที่ตอบโจทย์การรบในทุกสภาพแวดล้อมวันนี้ช่อง ZB Auto Reviews จะพาคุณไปเจาะลึกทุกมุมของ BMC Kirpi สุดยอดยานเกราะที่ได้รับสมญาว่า โล่แห่งสนามรบของตุรกี BMC Kirpi แปลว่า เม่น ในภาษาตุรกีซึ่งสื่อถึงความแข็งแกร่ง และความสามารถในการป้องกันตัวเองเหมือนกับเม่นที่มีกลไกธรรมชาติ ในการปกป้องตัวเองจากศัตรูรถคันนี้ถูกพัฒนาโดยบริษัท BMC หนึ่งในผู้ผลิตยานยนต์และยานเกราะรายใหญ่ที่สุดของตุรกีเพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการของกองทัพตุรกีในการทำสงครามต่อต้านการก่อการร้าย และปฏิบัติการรักษาสันติภาพ BMC Kirpi เป็นรถในกลุ่ม MRAP หรือ Mine Resistant Ambush Protected Vehicle หมายถึงยานเกราะที่ออกแบบมาให้ทนต่อแรงระเบิดจากทุ่นระเบิด และการซุ่มโจมตีจุดเด่นหลักของมันคือโครงสร้างตัวถังแบบ V-Shape Hull ซึ่งช่วยกระจายแรงระเบิดออกไปด้านข้าง และลดแรงกระแทกที่ส่งถึงผู้โดยสารภายในทำให้ทหารที่อยู่ข้างในมีโอกาสรอดสูงมากแม้จะโดนระเบิดแรงสูงใต้ท้องรถ ตัวถังของเคอร์ปิทำจากเกราะเหล็กคุณภาพสูงสามารถทนต่อกระสุนปืนขนาด 7.62 มิลลิเมตรได้จากทุกทิศทาง และยังสามารถติดตั้งเกราะเสริมเพิ่มเติม ได้ตามความต้องการของภารกิจภายในห้องโดยสารออกแบบมาให้บรรทุกทหารได้ 13 นายรวมทั้งคนขับและผู้บังคับบัญชาเบาะนั่งทั้งหมดติดตั้งระบบกันแรงระเบิดจากด้านล่างเพื่อป้องกันการกระแทกอย่างรุนแรง เครื่องยนต์ของ BMC Kirpi ใช้เครื่องยนต์ดีเซลคมิสขนาด 8.9 ลิตร ให้กำลังสูงสุด ประมาณ 375 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติเลเซน6 สปีดทำให้รถคันนี้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และวิ่งได้ระยะทางไกลสุดกว่า 800 กิโลเมตร ต่อการเติมน้ำมันหนึ่งครั้งระบบขับเคลื่อน 4x4 ของมันช่วยให้ สามารถวิ่งผ่านภูมิประเทศขรุขระลุยโคลนทราย หรือปีนเนินชันได้อย่างมั่นใจ สิ่งที่ทำให้เคอร์ปิโดดเด่นอีกอย่างคือระบบช่วงล่างแบบอิสระ และยางแบบ Run FLAT ที่สามารถวิ่งต่อได้แม้จะถูกยิง หรือยางรั่วการมีระบบควบคุมแรงดันลมยางจากในห้องโดยสาร ช่วยให้ผู้ขับสามารถปรับแรงดันให้เหมาะสมกับสภาพพื้นผิวได้ตลอดเวลารถคันนี้ยังมีระบบเบรก ABS และระบบควบคุมเสถียรภาพอัตโนมัติทำให้การขับขี่มีความปลอดภัยสูงสุดแม้ในสภาพสนามรบ ในส่วนของระบบอาวุธ BMC Kirpi สามารถติดตั้งป้อมปืนควบคุมระยะไกล Remote Weapon Station ได้หลายแบบเช่นปืนกล 7.62 มิลลิเมตร หรือ 12.7 มิลลิเมตร และยังสามารถติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิด 40 มิลลิเมตร ได้ตามภารกิจบนหลังคามีช่องยิง และช่องสังเกตการรอบทิศเพื่อให้ทหารภายในสามารถตอบโต้การโจมตีได้ทันที โดยไม่ต้องเปิดประตูออกมา ด้านความปลอดภัยเคอร์ปิติดตั้งระบบดับเพลิงอัตโนมัติในห้องเครื่องและห้องโดยสารมีระบบกรองอากาศ NBC Nuclear Biological Chemical ป้องกันภัยจากอาวุธเคมีและนิวเคลียร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในยังติดตั้งระบบสื่อสารดิจิทัล และกล้องวงจรปิด 360 องศา ทำให้ผู้บังคับบัญชามีมุมมองรอบคันแบบเรียลไทม์ การออกแบบภายในของเคอร์ปิเน้นความสะดวก และปลอดภัย เบาะนั่งทุกตัวติดเข็มขัดนิรภัย 5 จุดมีระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ และยังมีช่องเก็บอุปกรณ์ทางการแพทย์ หรืออุปกรณ์ต่อสู้ครบถ้วนการขึ้นลงของทหารทำได้สะดวกผ่านประตูท้ายขนาดใหญ่ หรือช่องหลังคาฉุกเฉิน BMC Kirpi ไม่ได้ถูกใช้แค่โดยกองทัพตุรกีเท่านั้นแต่ยังถูกส่งออกไปยังหลายประเทศทั่วโลก เช่นปากีสถาน ตูนิเซีย ลิเบีย เซเนกัล และอีกหลายประเทศ ในแอฟริกาและตะวันออกกลาง เพราะได้รับการยอมรับในด้านความทนทานราคาคุ้มค่า และประสิทธิภาพสูงในภารกิจจริง ในภารกิจของกองทัพตุรกีเคอร์ปิถูกใช้ในการลาดตระเวนชายแดนการขนส่งทหาร ในพื้นที่เสี่ยง และปฏิบัติการต่อต้านผู้ก่อการร้ายในภูเขาและทะเลทราย ด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงและระบบป้องกันการระเบิดที่ยอดเยี่ยมมัน ช่วยลดการสูญเสียชีวิตของทหารตุรกีได้อย่างมีนัยสำคัญ เมื่อเปรียบเทียบกับยานเกราะ MRAP จากประเทศอื่น เช่นคูเกอร์ของสหรัฐ หรือ RG 33 ของแอฟริกาใต้เคอร์ปิถือว่าอยู่ในระดับเดียวกันแต่มีข้อได้เปรียบด้านราคาที่ถูกกว่า และการบำรุงรักษาที่ง่ายกว่าเพราะใช้ชิ้นส่วน จากระบบยานยนต์ เชิงพาณิชย์ที่หาได้ทั่วไป BMC ยังได้พัฒนาเวอร์ชันใหม่ของเคอร์ปิที่ชื่อว่าเคอร์ปิ2 ซึ่งมีระบบช่วงล่างที่ดีขึ้น เครื่องยนต์ที่แรงกว่า และระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยกว่ารวมทั้งสามารถติดตั้งระบบอาวุธควบคุมด้วย AI ได้ในอนาคตทำให้เคอร์ปิ2กลายเป็นหนึ่งในยานเกราะที่ได้รับความสนใจจากหลายประเทศในขณะนี้ อีกหนึ่งจุดเด่นคือการที่เคอร์ปิสามารถดัดแปลงได้หลากหลาย เช่นเวอร์ชันพยาบาลเวอร์ชันขนส่งอาวุธ หรือเวอร์ชันสื่อสารทางยุทธวิธี ซึ่งทำให้มันกลายเป็นยานยนต์อเนกประสงค์ที่เหมาะกับกองทัพทุกขนาดไม่ว่าจะใช้ในภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัย หรือสงครามเต็มรูปแบบ จากการทดสอบในภาคสนามจริง BMC Kirpi สามารถทนต่อแรงระเบิดจากทุ่นระเบิด ขนาด 8 กิโลกรัมของ TNT ได้ โดยที่โครงสร้างหลักยังคงสภาพแข็งแรงและผู้โดยสารภายในรอดชีวิตทั้งหมด นี่คือจุดที่ทำให้เคอร์ปิกลายเป็นหนึ่งในยานเกราะที่ได้รับความไว้วางใจมากที่สุดในโลก หลายประเทศที่เคยเผชิญปัญหาการโจมตีด้วยระเบิดแสวงเครื่อง หรือ IED ต่างหันมาเลือกเคอร์ปิเพื่อปกป้องกองกำลังของตน เพราะมันพิสูจน์แล้วว่าสามารถลดความเสียหาย และการสูญเสียชีวิตได้จริง ในด้านเทคโนโลยี BMC Kirpi ยังสามารถติดตั้งระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมระบบตรวจจับโดรน และเรดาร์ระยะใกล้เพื่อใช้ในการลาดตระเวนและตอบสนองต่อการคุกคามทางอากาศได้อีกด้วย ด้วยความสามารถอันหลากหลายความแข็งแกร่งเหนือชั้น และเทคโนโลยีที่ล้ำยุค BMC Kirpi จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศตุรกี และเป็นหนึ่งในยานเกราะที่ได้รับการยกย่องว่าดีที่สุดในโลกในระดับราคาเดียวกัน ในอนาคต BMC วางแผนที่จะพัฒนาเคอร์ปิรุ่นใหม่ ที่ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแบบไฮบริดเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นประหยัดพลังงาน และลดการปล่อยความร้อน ซึ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสรอดในสนามรบสมัยใหม่ ที่มีการตรวจจับด้วยอุปกรณ์อินฟราเรด สำหรับใครที่ติดตามเทคโนโลยียานยนต์ทางทหาร BMC Kirpi คือหนึ่งในตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งนวัตกรรมความมุ่งมั่นและความสามารถในการสร้างเทคโนโลยีเพื่อปกป้องชีวิตมนุษย์ได้อย่างแท้จริง และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ BMC Kirpi ยานเกราะที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถ แต่คือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความหวังของเหล่าทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวหน้า ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จากช่อง ZB Auto Reviews ถ้าคุณชอบคลิปแนวเทคโนโลยีทางทหารแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะพาคุณไปพบกับสุดยอดยานยนต์และอาวุธจากทั่วโลกแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ